แล้วก็ปิดท้ายสักนิดหน่อย
เนี่ย คงเป็นไปไม่ได้ต้องอาศัยพี่น้องประชาชนครับช่วย
ซุปเปอร์โพล ซุปเปอร์โพลเนี่ยของอาจารย์นพดล กรรณิกา
ค่ะ
มีการเปิดเผยผลสำรวจเรื่องปัญหาทุจริตวิกฤตซ้อนวิกฤตประเทศ ถามประชาชนว่าเรื่องทุจริตที่เกิดขึ้นสั่นคลอนรัฐบาลหรือระบบราชการไทย เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกสั่นคลอนกระทบกระเทือนมากที่สุด
ใช่ค่ะ มากถึงมากที่สุดนะคะ แล้วก็ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปานกลาง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ น้อยถึงไม่สั่นคลอนเลย
อันนี้น่าสนใจมีเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่รู้สึกว่า
น้อย
ปัญหาทุจริตน้อยที่จะมาสั่นคลอน
ค่ะ
รัฐบาลหรือระบบราชการไทย ขณะเดียวกัน ข่าวปัญหาทุจริตที่ต้องการให้แก้ไขเร่งด่วนท่านผู้ชมฮะ อันดับหนึ่งเลย
เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ้าหน้าที่รัฐรับเงินขบวนการค้ายาเสพติดและการฟอกเงิน
เจ็ดสิบหกจุดสี่
เจ้าหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์ทุนจีนสีเทาและการฟอกเงิน
เจ็ดสิบหกจุดสอง
นักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงรู้เห็นเป็นใจสนับสนุนกลุ่มทุนจีนสีเทาและบ่อนต่างๆ
สามอันดับแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับทุนจีนตู้เห่าเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชมอันดับสี่
เป็นข่าวอธิบดีกรมอุทยานพัวพันเรียกรับสวยรับสินบนค่ะ
เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ และต่อมาถึงเป็นข่าวเรียกรับเงินใต้โต๊ะทุจริตสอบตำรวจ
ค่ะ
เจ็ดสิบสามจุดหก ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ไอ้ที่น่าแปลกแปลกนะ ความเห็นต่อนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ออกมาแฉทุนจีนสีเทาและกระบวนการฟอกเงิน ที่ผมบอกว่าแปลกก็เพราะว่า
เก้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยและสนับสนุนค่ะ
อันนี้ไม่แปลกไอ้ที่แปลก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
ฮะ ยังมีคนไม่เห็นด้วยเหรอ การแฉเรื่องกรณีทุนสีเทากระบวนการฟอกเงินนี่หรือยังไงท่านผู้ชมฮะ